มาเปิดดูกันนะครับ โอ้เห็นไหมครับออกแล้วนี่ นี่ครับหลังจากที่เราคุมไว้ประมาณสี่วันนะครับ เราคุมผ้ายางในพลาสติกเนี่ยสี่วันแล้วก็เราก็จะมาเปิด ให้อากาศเขา ประมาณเปิดยี่สิบนาทีนะครับแล้วก็ปิดไว้ หลังจากที่เราปิดไว้อะถ้าอากาศมันร้อนเกินอะอากาศร้อนเราจะเจาะรูข้างบนนี่นะครับ เพื่อให้ระบายอากาศ ถ้าร้อนเกินมันก็จะไม่ออกนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่มาใกล้ ก็จะเป็น อี ไอ นะครับ ดูนะครับ เนี่ยเขาจะออกใยแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับดูนี่ นี่ครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเขาจะแทงโผล่มาด้านนี้ครับ นี่ก็จะเป็น รูปร่างลักษณะใกล้จะออกนะครับเดี๋ยวผมตัดใยก่อน ตัดให้เขาขาดแบบนี้ ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนี่ย ความแรงไม่ค่อยได้ เอาไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็จะปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะทำเจาะรูไว้เพื่อ ให้เอาเขาอากาศได้ทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ เพื่อเขาจะได้ถ่ายทีอากาศ อากาศมันจะร้อนเกินเห็ดก็ไม่ออกถ้าเย็นเกินก็ไม่ออกนะครับ นี่ก็จะเป็นที่ว่า ของที่ว่า เชื้อของเขานะครับเขาเริ่มออกนะครับ ว่าผม ตัดใยยังไม่หมดนะครับ ด้านนี้ก็เต็มหมดเลยนะครับ ก็อีกตะกร้าหนึ่งครับอีกตะกร้าหนึ่งก็เห็นไหม นี่ก็เป็นดอกออก ออกดอกหนึ่งครับออกตรงเนี้ยดอกเบลอเลยดอกใหญ่มากเลย นี่ก็แทงออกมาอีกแล้ว เห็นไหมครับ ด้านนี้ก็เริ่มเริ่มแล้วครับด้านนี้ก็เริ่มแล้วครับ ก็ อีกด้าน ก็ด้านนี้ก็เริ่มเริ่มจะแทงออกแล้วครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะเอา เอาผ้ายางคลุมไว้เหมือนเดิมครับแต่ดอกนี่ผมก็ต้องตัดออก เดี๋ยวเขาจะ เขาจะเก๋นะครับ ข้างบนนี่เดี๋ยวก็เอาตัดใยสักนิด น้องเอามีดมาดู โอ้โห ไม่เคยเจอเห็ดฟางใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย <laughs> นี่ครับ นี่ลูกใหญ่มากเลยดอกใหญ่มากเลย <laughs> นี่ฮะ โอ้ใหญ่มาก นี่วางตรงนี้นะ
มีดอกแล้วนะคะ
นี่ครับ เริ่มออกแล้วครับนี่ เห็นไหมครับ เริ่มออกแล้ว ขาวเต็มเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวเปิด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 เยอะหน่อย นี่ครับออกเต็มเลย ข้างๆนี่นี่ ดูตรงข้างนี่ก็ใช่หมดแล้วครับ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม อีกสองวันเนี่ย สองคืน พอดีเลย โอ้ ดอกหลายเลยอะ ไม่ได้ดูหลายวันนะ อืม โอ้โหนี่มันบานดอกแล้วเนี่ย จะได้ว่าไม่ได้ดู นี่นะครับผลลัพธ์ที่ออกนะครับเนี่ย เนี่ยผมไม่ได้ดูหลายวันก็เลย ไม่ว่างครับไปธุระก็เลยเห็นไหมบานดอกออกหมดเลยเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย เต็มหมดเลย เนี่ย แต่นี่อีกโอ้ยเนี่ย บานหมดเลย โอเคนะครับสำเร็จครับ